สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการฮานอยพารวยนะคะ วันนี้ก็อีกเช่นเดิมค่ะ มาพบกับดาวเด่นหกดวงประจำวันกับอาจารย์แอ้ตักศิลานะคะ อาจารย์แอ้ได้นำมาจากท่านอาจารย์ยาคติยวัฒน์นะคะ ก็เป็นเจ้าของมูลนิธิตักศิลาของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งท่านได้นำมาจากวิชาการให้ฤกษ์ขั้นสูงค่ะ ท่านใดอยากจะมาเรียนเกี่ยวกับทางด้านศาสตร์โหราศาสตร์นะคะก็สามารถโทรมาสอบถามกันได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้ หรือแอดไลน์สอบถามกันได้เลยนะคะ และในวันพุธขอโทษค่ะ ในวันที่ สิบเอ็ด กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ทางมูลนิธิตักศิลาของเรานะคะ ได้จัดพิธีชัยบูชาพระราหู ท่านใดที่อยากจะเข้าร่วมพิธี หรืออยากจะสอบถามข้อมูลนะคะ โทรมาสอบถามกันได้เลยที่ ศูนย์ เก้า สอง สาม หนึ่ง สาม สอง เจ็ด สอง สาม นะคะ ก็อยากจะให้มาร่วมงานกันนะคะ ทุกอย่างก็เราใช้ แรงศรัทธากำลังใจเขาเรียกว่าอะไรนะคะ เหมือน ถ้าใจเราศรัทธาแบบที่เราไม่ได้งมงายอย่างนี้นะคะ เราตั้งมั่นกับสิ่งนั้นๆ แล้วเราก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ก็อยากจะให้มาร่วมงานกันเยอะๆค่ะ ก็มาเจอเหล่าบรรดาอาจารย์ของทางมูลนิธิตักศิลาของเราด้วยนะคะ วันนี้อาจารย์ก็จะมาพูดดาวเด่นหกดวงเช่นเดิมนะคะ เรามาเริ่มกันที่ดาวเด่นดวงแรกนะคะ วันนี้คือ ดาวสี่ค่ะดาวสี่หรือดาวพุธอยู่ในตำแหน่งมหัทโนแห่งฤกษ์และยังเป็นอุจจาวิราช มหาจักรและราชาโชค เกาะอยู่นวางลูกที่แปด มีดาวสามหรือดาวอังคารเป็นเจ้านวางและยังได้นวางปุเอกค่ะ ดาวเด่นตัวต่อไปคือดาวห้านะคะ ดาวห้าหรือดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งมหัทโนแห่งฤกษ์และยังเป็นเกษตรเกาะอยู่นวางลูกที่แปด มีดาวสามหรือดาวอังคารเป็นเจ้านวางและยังได้นวางปุเอกเช่นกันค่ะ ดาวเด่นตัวต่อไปนะคะคือดาวเก้าค่ะ ดาวเก้าหรือดาวพระเกตนะคะ อยู่ในตำแหน่งเทวีโชค เกาะอยู่นวางลูกที่หก มีดาวห้าหรือดาวพฤหัสเป็นเจ้านวางและยังได้นวางปุเอกเช่นกันค่ะ ดาวเด่นตัวที่สี่ประจำวันนี้คือดาวสามค่ะ ดาวสามหรือดาวอังคารอยู่ในตำแหน่งทริโทแห่งฤกษ์และยังเป็นเกษตร เกาะอยู่นวางลูกที่หนึ่ง มีดาวสามหรือดาวอังคารเป็นเจ้านวาง และยังได้วรโคตนวางนะคะ ดาวเด่นตัวที่ห้าประจำวันนี้คือดาวเจ็ดค่ะ ดาวเจ็ดหรือดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งโจโรฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่เก้า มีดาวห้าหรือดาวพฤหัสเป็นเจ้านวาง และยังได้วรโคตนวางค่ะ ดาวเด่นตัวสุดท้ายประจำวันนี้คือดาวศูนย์ค่ะ ดาวศูนย์หรือดาวมฤตยูนะคะ อยู่ในตำแหน่งมหัทโนแห่งฤกษ์เกาะอยู่นวางลูกที่เจ็ด มีดาวหกหรือดาวศุกร์เป็นเจ้านวางค่ะ แล้ววันนี้อาจารย์แอนะคะ ชอบสี่ตัวเด่นๆเลยคือเจ็ดค่ะ ศูนย์นะคะ เจ็ดศูนย์ เก้า สี่ค่ะ เจ็ดศูนย์เก้าสี่ วันนี้ให้ระวังเบิ้ลในบางรัฐนะคะ ก็ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราด้วยนะคะคุณพี่ จับเลขไหนก็ขอให้ปังเลขนั้น วันนี้อาจารย์แอ้ชอบตัวเดียวคือสี่นะคะ สี่สี่อาจจะมาก็ได้วันนี้นะคะ ก็ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราด้วย ขอให้ทุกท่านเฮงๆรับโชคนะคะ ท้ายคลิปเหมือนเดิม อาจารย์แอ้จับคู่สองคู่สามไว้เป็นแนวทางไว้ให้ ส่วนท่านใดที่อยากจะเข้าไลน์กลุ่มนะคะ ก็สามารถแอดไลน์ตาม ข้างล่างนี้ แล้วก็ให้แจ้งทีมงานค่ะว่ามาจากรายการฮานอยพารวยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์จะดึงเข้าร่วมกลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะ เอ่อ เข้าไปแล้วแล้วก็ ทำตามกฎแค่นั้นเองค่ะ ไม่ได้มีอะไรเยอะเลยนะคะ และขอบคุณคอมเมนต์ดีๆนะคะสำหรับกำลังใจใต้ YouTube ด้วย แล้วก็ไลน์ส่วนตัวด้วยนะคะ อาจารย์ว่างแล้วก็ จะรีบตอบสำหรับทุกท่านทุกคนเลยนะคะ ส่วนท่านใดที่กำลังรอรางวัลจากอาจารย์แอ้นะคะ ที่ติดค้างกันมา เพราะว่าตั้งแต่ที่อาจารย์ไม่สบายนะคะ แล้วก็เนื่องด้วยเราติดโควิดกันด้วย แล้วก็อาจารย์ก็ส่งวัตถุมงคลนะคะ ของอาจารย์ไปให้ที่วัดได้ทำพิธีปลุกเสกอะไรด้วยอย่างนี้นะคะ อันนี้แล้วแต่ความเชื่อเนาะ ก็อยากจะให้สมาชิกทุกท่านนะคะ รอคอยนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์จะเอา วัตถุมงคลอันนี้ค่ะ แล้วร่วมเข้าพิธีที่จะถึงวันที่สิบเอ็ดนี้ด้วย ก็คืออัดให้เต็มให้แน่นไปเลยนะคะ ก็ทุกท่านที่รอรับอยู่ที่บ้านก็ใจเย็นกันนิดนึงนะคะ อาจารย์แจกให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเลย ก็อันนี้สำหรับสมาชิกที่ติดตามอยู่ในไลน์กลุ่มนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรับโชคทุกๆวันไปเลย แล้วก็เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ